เขาจากที่ดูเหมือนเป็นทีมเต็งจะผ่านทีมหนิงชาบูเอได้ไหม
สวัสดีครับ มาครับ มาเจอกับผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับตอนนี้ พามาชมตะกร้อนะครับ
นี้ก็พลาดไม่ได้โดย
ผู้ไทยครับนะครับอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้
การทั้งปวงนะครับ
อยู่ที่รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผมครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ
รอบสี่ทีมสุดท้าย
ก็ แฟนตะกร้อสกลนครของเราก็ค่อนข้าง
นะครับ สำหรับฝั่งนั้นครับได้ยินว่าเป็นอดีตทีมชาติ
คับคั่งนะครับ
ครับวันนี้นะครับ
เลยนะครับ นะครับ
ท่าน
เจอกับ
เราก็พยายาม
ผู้ส่งยืนในสนามครับ
ทีมหนิงชาบูนะครับผม
ครูไก่นะครับ วันนี้ครูไก่ก็มาอยู่ที่
สนับสนุนทุก
ตอนนี้รอบสี่
เออท่าน
ทาง
ทีมสุดท้ายนะครับ
ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญแล้วเนาะครูไก่เนาะ
เงินรางวัลนะครับผมเงินรางวัลอยู่
โอ้
ที่หนึ่ง
ครับผลการ
สบายแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แข่งขันคู่ตะกร้อที่แข่งขันใน
รับเงินอย่างเดียวสิ้นเดือนมา
หมื่นบาท
รอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งระหว่างทีมหนิงชาบูพบ
แล้วก็โอเพ่นนะครับ โอเพ่นนะครับ
เสือภูเขาเซตที่หนึ่งเสือภูเขาส่ง
ไม่ใช่ภายในจังหวัดสกลนครครับเปิดโอเพ่นนะครับ
ลงสนามครับ
ที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทที่สองห้าพันนะครับ
ก็สกลนครของเราไม่ว่าจะเป็น
ที่สามที่สี่ ก็จะมีรางวัล
ชมรม
ครับ
ให้เหมือนกันนะครับ
สกลนครของเรา
ความตื่นเต้นความเร้าใจนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นณโอกาสนี้
ถ้าใครชนะก็จะเข้าไปชิงนะครับ
หลายภาคส่วนครับก็พยายามสนับสนุนช่วยกัน
สองทีมพร้อม เริ่ม
อาจารย์ดีใจว่าเอาไปที่สนาม
ศูนย์ศูนย์
ครับเป็นการแข่งขันรอบ
ดีกว่าครับ
มาครับ
รองชนะเลิศ
มาครับ
เริ่มแล้ว
คู่แรก
เริ่มแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ศูนย์ศูนย์
ระหว่างทีมเสือภูเขา
เสือภูเขา
กับทีม
ภูเขาลูกนี้
ดันยอดมา
หนิงชาบู
หนิงชาบูได้แต้ม
มาแต้มแรกนะครับเป็นของหนิงชาบูนะครับ
ชาบูนำไปก่อนครับ
นำไปก่อนลูกแรกนะครับผมแตะหยอดเบาๆนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
หนึ่ง
เสือภูเขาเสิร์ฟ
ยังไงครับลูกนี้เกมรับของ
ครับเสือภูเขา เสิร์ฟ
เปิดมาลูกนี้ว่าไง
เปิดได้
บู
นิคิโลยกไป
ยกขึ้น
ยังไง
หนิงชาบูว่าไงฟาด
ลูกนี้โอ้โห
โอเค
ลูกนี้นะครับทัด
หนิงชาบูได้แต้ม
นะครับ
บล็อกออกไป
กี้ครับไม่พลาดครับลูกนี้
น้องนิกกี้นะครับไม่พลาดนะครับลูกนี้ เตะทัดเนตทัดบล็อกนะครับออกไป
ก็
เป็นแต้มของหนิงชาบูนะครับ
จะรู้จัก หนิงชาบูนะครับเพราะมีชื่อ ท้าย
ขอต้อนรับปิ๊กซาวนะครับ
ศูนย์สอง
เกม
ปิ๊กซาวออกมาในเครื่องมันจังดังอันนี้
ต่อสองครับ
แต้มแล้วนะครับ
มันมีดังเลย
ยังไงครับ ยังไงลูกนี้
ยังอยู่ครับลูกนี้
เอามาไหม
หนิงชาบู
เก็บได้
ครับเอามาในเครื่องเลยมัน
เป็นแต้มครับ
อ่
หนิงชา
มีดัง
า
บูได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ได้แต้มมาสามเม็ดนะครับ ตอนนี้นะครับ
นิ่งรู้สึกนิ่งมากนะครับสำหรับหนิงชาบูในรอบนี้
รอบนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องใส่เต็มที่นะครับ
มีเท่าไหร่ใส่
มีเท่าไหร่
สาม
ให้หมดครับ
ต้องงัดออกมาเลยนะครับผม
ศูนย์
เอา
ต่อศูนย์ลูกน
เอา
สามศูนย์
ี้โอ้โหเอ้า
อ้าว
เช็คออกเข้ามาในแม่รถเดี๋ยวจะบอกว่าซื้อเครื่องนี้มันจังดังมันมันมีเล้าใจอะนะ
อ้าวเป็นแต้มของหนิงชาบูครับ
ข้ามตะข่ายไปครับลูกนี้
ว้าว
สี่ต่อศูนย์แล้วครับหนิงชาบูนำนะครับ
เลขแปดของหนิงชาบูนี่เสิร์ฟค่อนข้างมาตรฐานนะครับเขาจะมาเรื่อยๆครับ
เสิร์ฟหน้าซ้ายไปยังอยู่นะครับ
ครับตอนนี้นะครับ
ยกมาอย่างนี้ว่าไง
ชมเชียร์
ไงครับ
โอ
โอ้โห้
ไม่เหลือสิครับ
เตะผ่านสบายสบายนะครับ ทางฝ่ายหนิงชาบูนะครับก็คุณหน้าคุณตากันดีนะครับหมายเลขห้านะครับหมายเลข ไม่กรรมการบ่ดังบ่เมดไฟแล้ว
ก็
สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้
ประเทศนะครับ
จะเสิร์ฟไปไหน
แอดใหม่นิดนึงนะครับ
ตอนนี้แต้มแต่แต้มนะครับต้องละเอียดแล้วครับแต่ละลูกนะครับ
บรรจงดีจงปากนะครับ ก็
สองต่อสี่ครับ
สนามต่อครับ
เปิดได้ลูกนี้ไหลไป
นี้คืออ้าวโดนแล้ว ไงลูกนี้เสือภูเขา เต็มข้อครับลูก
เต็มข้อนะครับล่อเต็มแข้งเลยนะครับลูกนี้ เป็นแต้มของเสือภูเขานะครับ
ยิดแล้วก็ ที่ไม่ธรรมดาครับดูแล้วสองทีม
สามต่อสี่ครับ
ซอไหลนะครับ ซออะไร ยังไงลูกนี้
ลูกนี้ไม่เหลือเหมือนกันนะครับถ้าลอยแบบนี้นะครับก็ต้องใส่สกอร์ไว้แหละครับผมใส่แต้มไปเลย
รวมบล็อกครับ
ท่วมเหมือนกันนะครับนิกกี้นะครับของหนิงชาบู
แฟนๆตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาที่สนามหน้า
สาม ห้า
สาม ต่อห้าครับผมหนิงชาบูนำไป
ไหนครับลูกนี้โอ้โห
สี่
ลูกนี้ยัดมาหน้าขวาสุดนะครับ
สุดที่จะ
เป็นใครก็รับยากนะครับลูกนี้
แต้มต่อแต้มครับเบียดกันใน
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ
สี่ ไหนครับลูกนี้
ออก
ไปที่หน้าขวาโอ้
เสือภูเขาได้แต้ม
ออกหลังนิดเดียวครับ
ลูกนี้ออกหลังนะครับ
ห้าเท่า
ไปไหนครับลูกนี้โอ้โหหลุดออกขวาไปครับ
ออก เสือภูเขาได้แต้ม
ลูกนี้บิดไปไหนครับลูกนี้ แต้มตอนนี้ก็ไล่มาเบียดกันแล้วนะครับ ยังยังดูไม่ออกครับ
ห้า
จะ
หก
ห้าต่อหกครับ
เป็นฝ่ายชนะ
ฝ่ายของเสือภูเขาขึ้นนำ
ต้องดู ยาวๆไปที่หน้าขวาเอ้ย
อ่ามาหนึ่งแต้มเหมือนกันครับ
หนิงชบูได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สำหรับหนิงชาบู
ลูกนี้เป็นไปได้ครับ
สำหรับ เบอร์แปดของเราครับน้องเกมครับตัวเสิร์ฟของหนิงชาบูนะครับ มาครับเป็นเกมล็อกนะครับจะล็อกได้อยู่หรือไม่นะครับสำหรับหนิงชาบู
หกเท่า
เข้านะครับ เสือภูเขาอัดโอ้โหเข้าขวาสุด
ยังอยู่นะครับลูกนี้
ได้ไหมนิกกี้
กิโลยกขึ้นมาฟาด
เอา
รับ
รับ
แล้วครับ
ได้
ได้ครับลูกนี้
ยก
ไปไหนครับลูกนี้ลูกนี้โอ้โห
ยกขึ้นมา เตะเรียบ
อ้าวเต็มบล็อก
ดี
บล็อกนะครับบล็อกดีบล็อกดี
นะครับผม นะครับโอ้โหเต็มบล็อกของน้อง
หนิงชบูได้แต้ม
โอ
เกมนะครับลูกนี้
ค้รับ
เห็น
น้องเกม
หมายเลข
สองครั้ง
ไปไล่บล็อก
ห้านี่กิโลนี่
โดนสองครั้งครับสำหรับ
เชื่อใจได้นะครับเชื่อ
นั่งมาเหมือนกันครับ
หมายเลขแปดครับ
ใจได้
เกมหมายเลขแปด กะจังหวะบล็อกดีมากครับ
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ สูสีคู่ขี้มากครับ
ไปไหนครับ
เปิดมายังอยู่ครับ
โอ
ลูกนี้มั่นใจ้มากพี่กิโลเปิดไว้ยกไว้
ยังไงลูกนี้โอ้โห
เสือภูเขาได้แต้ม
เตะผิดจังหวะนิดนึงครับเข้าข้อลูกนี้เป็นแต้มของ
เริ่ม
เสือภูเขา
ต้องละเอียดแล้วครับแต่ละลูกนะครับผม
นักกีฬาแพ้ทุกแต้มนะครับตอนนี้
ประจำที่ครับ
ใครแพ้หมดสิทธิ์คว้าแชมป์รายการนี้นะครับ
เจ็ดเท่า
แต้มเจ็ดเท่านะครับผม จะเสิร์ฟไปไหนลูกนี้
ไหนครับลูกนี้โอ้โหได้
เสือภูเขาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ก็ถือว่า
แถบขาวครับทำให้ลูกฉลับเปลี่ยนทิศทางเป็นแต้มของเสือภูเขาทันที
ยังได้นะครับแต่ก็นะครับแต้มยังคู่คี่สูสีนะครับเม็ดต่อเม็ดครับประมาทไม่ได้นะครับแต่ละทีมนะครับ
เจ็ด แปด
รอบนี้แล้วนะครับ
ชาบูครับหนิงชาบูไปทางไหนดีไป
จะเสิร์ฟไปไหนดี
ออก
อือ
เสือภูเขาได้แต้ม
ล้ำเส้นครับแต่นิดเดียวครับ
ออก เดียวครับผม
คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับในรอบรองชนะเลิศหนิงชาบูพบกับเสือภูเขาครับ
เจ็ดเก้า
ต่อเก้าครับผม
ไปไหนครับลูกนี้จะไปฝั่งไหนโอ้โหลูกนี้
อ่าจี้ไป
หนิงชบูได้แต้ม
หน้าขวานะครับเป็นแต้มเหมือนกันครับ
เฉือนเฉือนครับ
นะครับ
รับยากครับลูกนี้เอาละครับ
เอาไปสองรอบแล้วนะครับ
จากดูเป็นรองที่
ได้ สำหรับ
ดูในเกมตรงนี้โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ลูกเสิร์ฟไปหน้าขวา ของน้องเกมนะครับ แต่ละคนก็มั่นใจแล้วครับผมตอนนี้
แปดเก้า
แปดเก้าครับ
ต่อเก้าครับ
ยังคู่คี่สูสี
ไปไหนครับโอ้
เสือภูเขาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
นิดเดียวครับลูกนี้ จากลุกมาเป็นเล่าครับสำหรับหนิงชาบู
สิบแปด
สิบต่อแปดครับ
สิบต่อแปดยังไม่ห่างครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไปไหนจีโร่
ยกไปลูกนี้
ขึ้นนิ่งโอ้โห
น้องไม้ดีนะครับโอ้โหนิกกี้นะครับ
หนิงชบูได้แต้ม
คิวครับ
เตะสูงเหมือนกันครับท่วมบล็อกเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับสีสันของกีฬาตะกร้อนะครับผม ครับเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ
สิบเก้า
ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้บ่าวสกลด้วยนะครับ
สิบต่อเก้าครับสิบต่อเก้า ไปไหนครับลูกนี้เคาะเบาๆนิกกี้หลุดไหมหลุดจะทำแต้มได้ไหมเอายังอยู่ครับ
ไปลูกนี้ ยกไปลูกนี้ไหม ยังอยู่
จิโร่จิโร่
โอ
โอ้โ
อ้อก
ลูกนี้นะครับ
ห
เสือภูเขาได้แต้ม
ลูกนี้
เอาไหมครับเอาไหมเอาไหมนะครับ
นิดเดียวครับ นิดเดียวครับลูกนี้ปลายเท้าครับสลับน้องจิโร่
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ
เก้าอยู่ที่ใครจะนิ่งนะครับใครนิ่งกว่ากันโอ้โห
ดี เสือภูเขาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาช่องระหว่างจิโร่กับ
ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ
ตำแหน่ง ผู้เล่นหลังนะครับลูกนี้สุดที่จะ รับได้นะครับ
ถ้าถึงแล้ววัดเลยน้องเยี่ยม
เก้าสิบสอง
เก้าต่อสิบสองครับ
เก้าต่อสิบสองครับแต้มก็ยังไม่ค้างเท่าไหร่ครับ
นี้ถือว่า ยังไงครับ
ออก เสือภูเขาได้แต้ม
เสียเปรียบนิดนึงครับตอนนี้สำหรับหนิงชาบู ต้อง ใส่เต็มที่แล้วครับ นี้โดนทิ้งห่างไปเป็นสี่แต้มครับ
เก้าสิบสาม
เก้าต่อสามครับ ทิ้งห่างไปทีละแต้มครับสำหรับ
ลูกนี้ ไปไหน
เสือภูเขา
ยังอยู่ครับ ยังไงครับเสือภูเขาโอ้โห ได้ไหมโอ้
เสือภูเขาได้แต้ม
ลูกนี้ครับกระชอกออกข้างไว้นะครับ
ลูกนี้ แบ็คนะครับ
ไล่แต่ไม่ทันครับ
ยังไล่นะครับนะครับไม่ปล่อยให้ตะกร้อตกง่ายๆนะครับ เรายังถือว่ายังไม่ยอมง่ายๆนะครับเรื่องราวของตะกร้อเรา
ครับต้อง ทั้งสองทีมนี้ต้องนิ่งแล้วครับ
เก้าสิบสี่
เก้าต่อสี่ครับ
เน้นทุกเม็ดครับ ไปไหนครับลูกนี้ เคาะเบาๆเข้าซ้ายยังอยู่ครับ
ของไปลูกนี้
ภูเขาโอ้โห
เสือภูเขาได้แต้มเปลี่ยนทรง
นี้เต็มครับ
ครับก็ คุณเผาขับครั้งต่อไปนะครับเราจะจัดร้อยปีขึ้นนะครับ <laughs> นักกีฬาต้องหกสิบปีขึ้นนะครับสำหรับ
สิบห้า เก้า
ดีทุกท่านนะครับที่
กุดเผาขับครั้งต่อไป
เข้าร่วมชมตรงนี้นะครับ
นะครับ เราจะเราจะชิงรางวัลกันอยู่ที่หนึ่งหมื่น
จะไม่ได้ จะได้ไม่ได้เหล
ดี
บาทนะครับ
โอ้โหซ้ายสุดครับตรงนี้
เสือภูเขาได้แต้ม
ดีนะครับ
โดนหลอกนิดนึงครับแล้วโยกซ้ายเรียบร้อยครับ
ครับเสือภูเขานี่ ทีมเสือภูเขาก็รู้ๆอยู่นะครับว่ามาจากภูเขา
กิโลหล่น
<laughs> เสือภูเขามาจากเลยเนาะเสือภูเขา
สิบหกเก้า
สิบหกต่อเก้าครับทิ้งห่างไปแล้วครับสำหรับเสือภูเขา
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับหรืออดีตทีมชาตินั่นเองนะครับ
ไปไหนครับลูกนี้ยังอยู่ หลุดไหมโอ้โห
ออกเสือภูเขาได้แต้ม
เจอลูกเสิร์ฟของหมายเลขสิบห้านะครับตอนนี้เริ่มรวนนะครับ สำหรับหนิงชาบู
สงสัยต้อง
สิบเจ็ดเก้า
สงสัยต้องได้ไปเชียร์แล้วครับเราทุกคนนะครับตอนนี้
ลูกนี้สวย
เริ่มอยู่ไม่ติดแล้วตอนนี้ครับ
ลองอีกรอบ
วันนี้ก็ไลฟ์สดกับหนุ่มสกลคนสว่างแดนดินนะครับ
เสือภูเขาได้แต้มเปลี่ยนทรง
ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ
ครับก็กะว่าจะเปิดรองเท้า
พื้นที่นะครับพื้นที่การให้ไลฟ์สดนะครับขอบคุณมากๆครับ
สวยๆนะครับมันไม่ขึ้น <laughs>
กับผู้จัดนะครับงานตะกร้ออำเภอวาริช
ครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับพรุ่ง
ทุกปีเราจะเจอ
ต้อนรับ
นี้
กันนะครับที่หกเมษายนก็คงฝาก
เก้าสิบแปด
ที่หนุ่มสกลคนสว่างแดนดิน
เป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับกำดิบครับจัดโดยทีมงานบ้านเหล่านะครับ
ช่วย ช่วยกันช่วยกันครับ
โปรโมท
ลูกนี้อื้อ
ก็
หนิงชาบูได้
หือ
เป็นการ
แต้ม
โอ้คือคักในนอกบ้านนี้
ตอนนี้เริ่มมีเสียงเพลงขึ้นมาแล้วครับ
สิบสิบแปด
อะไรนะครับ
ครับลูกนี้ กิโล กิโลโอ้โหเข้ามือ ตกลงไหมได้ไหมโอ้โห
ครับดี
บล็อกดีนะครับลูกนี้
หนิงชาบูได้แต้ม
หยอดซ้ายครับหมายเลขสอง
ยอดซ้ายนะครับ
เป็นเป็นการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบสมาธิของกรรมการผู้ตัดสิน
ว่าบล็อกดี
สมาธิของนักกีฬาไปพร้อมกันนะครับ